สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการชั่งน้ำหนักนะคะ มาดูตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะคะ วัดและเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม กิโลกรัมและขีดนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก การลบเกี่ยวกับน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมและกรัมกิโลกรัมและขีดนะคะ มาดูนะคะ การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม กิโลกรัมและขีดนะคะ มาดูเครื่องมือที่ใช้ในการวัดน้ำหนักกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะเครื่องมืออันแรกนะคะก็จะคือเครื่องชั่งสปริงนะคะ นักเรียนก็อาจจะเคยเห็นนะคะ เวลาเราไปตลาดนะคะ ซื้อของกับคุณพ่อคุณแม่ เวลาคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ซื้อผักผลไม้เนื้อสัตว์ที่เขาต้อง ใช้การชั่งนะคะ จะเห็นลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียนเคยเคยเห็นนะคะ เครื่องชั่งอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องชั่งสปริงนะคะ ใช้สำหรับชั่งสิ่งของต่างๆนะคะ เช่น ผักผลไม้เนื้อสัตว์นะคะก่อนนำมาชั่งสิ่งของต่างๆนะคะ ก็เราก็ต้องตรวจดูทุกครั้งนะคะว่าเข็มชี้หน้าปัดที่เลขศูนย์หรือเปล่านะคะ เวลาเราชั่งเราก็วางสิ่งของต่างๆชั่งบนถาดแล้วก็อ่านน้ำหนักตามเข็มชี้บนหน้าปัดนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวเมื่อกี้เป็นเครื่องชั่งสปริงต่อไปเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ นักเรียนคงจะเคยเห็นนะที่โรงเรียนเวลาคุณครูพานักเรียนไปชั่งน้ำหนักตัวนะคะ เครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้สำหรับชั่งน้ำตัวนะคะ บนหน้าปัดนะคะมีเข็มชี้บอกน้ำหนักโดยที่ผู้ชั่งนะคะขึ้นไปยืนบนเครื่องนะคะ เมื่อเราขึ้นไปยืนแล้วเราก็อ่านน้ำหนักตามเข็มชี้ที่บอกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเครื่องชั่งสองแขนนะคะ เครื่องชั่งสองแขนนี้อาจจะ บางคนอาจจะเคยเห็นบ้าง บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ส่วนใหญ่ที่บ้านเราก็จะไม่มีนะคะ จะมีตามพวกร้านขายยาอย่างเงี้ยนะคะ เครื่องชั่งสองแขนนี้เขาใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักน้อยๆนะคะ อย่างเช่น ชั่งยาสมุนไพร สารเคมีชั่งทองอย่างนี้นะคะ ใช้ตุ้มน้ำหนักแทนหน้าปัดบอกน้ำหนักนะคะ มันจะมีตุ้มน้ำหนักบอกนะคะ เวลาเราชั่งก็วางสิ่งของในจานข้างหนึ่งนะคะนำตุ้มน้ำหนักใส่ในจานอีกข้างหนึ่ง ให้ เข็มชี้ที่เลขศูนย์นะคะ ให้แขนทั้งสองข้างของเครื่องชั่งนะไม่เอียงก็คือให้ ไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่งก็คือให้เท่ากันให้ตรงกันแล้วก็อ่านค่าน้ำหนักของสิ่งของตุ้มน้ำหนักในจานอีกข้างหนึ่งนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะนี่เขาเรียกเครื่องชั่งสองแขน สองแขนนะคะ อ่า ต่อไปนะคะเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงนะคะเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงอันนี้นะคะดูในภาพนะคะ จะเห็นตาม โรงสีข้าวนะคะถ้าถ้าเราเคยเห็นหรือว่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะอันนี้ก็คือใช้ ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆน้ำหนักเยอะๆนะคะอย่างเช่นสิ่งของที่บรรจุในกระสอบหีบในลังอย่างเงี้ยนะคะขนาดใหญ่ๆนะคะเราก็จะใช้เครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงนะคะชั่งนะคะ อ่าต่อไปนะคะเป็นเครื่องชั่งไฟฟ้านะคะเครื่องชั่งไฟฟ้า นะคะ อ่าเครื่องชั่งไฟฟ้านะคะเป็นเครื่องชั่งที่ใช้ชั่งสิ่งของทั่วไป ที่มีน้ำหนักไม่มากในในปัจจุบันเนี้ยร้านค้าบางร้านก็จะมีนะคะนักเรียนก็อาจจะเคยเห็นนะคะก็ชั่งแสดงน้ำหนักที่เป็นมันเวลาแสดงน้ำหนักเครื่องชั่งมันจะแสดงน้ำหนักเป็นตัวเลขนะคะระบบทำงานมันก็จะทำงานเป็นระบบไฟฟ้านะคะ มันก็สะดวกง่ายนะคะต่อการอ่านค่าน้ำของน้ำหนักนะคะ อ่านเครื่องชั่งอันนี้ก็ชั่งพวกผักผลไม้เนื้อสัตว์เครื่องเทศอะไรทองคำแป้งสาลีอะไรต่างๆได้นะคะ อ่าต่อไปนะคะทีนี้เรารู้จักเกี่ยวกับว่าเครื่องชั่งนั้นมีอะไรบ้างแล้วนะคะทีนี้มารู้จักการเลือกเครื่องชั่งและหน่วยการชั่งนะคะ การเลือกเครื่องชั่งและหน่วยการชั่งมาดูนะคะมีเครื่องชั่งสปริงใช่ไหมคะเราจะใช้หน่วยการชั่งเป็นกิโลกรัม กรัมและขีดนะคะ ต่อไปเครื่องชั่งน้ำหนักตัวหน่วยการชั่งก็จะเป็นกิโลกรัมกรัมเหมือนกันนะคะต่อไปเครื่องชั่งไฟฟ้า หน่วยการชั่งก็จะเป็นกรัมนะคะเพราะว่าชั่งของที่มันไม่มีไม่มากใช้ของที่มันน้อยๆนะคะ อ่า อ่าทีนี้ดูนะคะเครื่องชั่งสองแขนนะคะก็จะมีหน่วยเป็นกรัมนะคะเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ อ่าทีนี้ หน่วยการชั่งนะคะ ที่เหมาะสมนะคะเวลาเราเวลาเราชั่งนะคะเจ้าหน่วยการชั่งที่เหมาะสมนะคะอย่างในเครื่องชั่งสปริง ชั่งปลานะคะน้ำหนักของปลาก็มีทั้งหมดเก้าขีดนะเครื่องชั่งน้ำหนักตัวดานายหนักสี่สิบห้ากิโลกรัม ส้มหนักสองกิโลกรัม ยาจีนเราก็ใช้เครื่องชั่งสองแขนหนักสามกรัม ข้าวสารหนักหกสิบกิโลกรัมอันนี้เยอะหน่อยเราก็ใช้หน่วยการชั่งที่เหมาะสมเพราะมันเยอะก็ใช้เป็นกิโลกรัมนะคะถ้าน้อยก็เป็นกรัมเครื่องเทศหนักหกสิบกรัมอย่างเงี้ยนะคะหน่วยการชั่งก็จะต้องใช้ให้เหมาะสมนะคะ อ่านะคะ การชั่งนะคะ เครื่องชั่งมีหลายชนิดนะที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ อ่านักเรียนก็น่าจะพอจำได้นะคะ ถ้ายังจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูนะคะ ในคลิปที่ครูอธิบายนะคะ ว่าเครื่องชั่งนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เครื่องชั่งมีหลายชนิดนะคะ ในเวลาเราชั่งต้องเลือกชั่ง หน่วยการชั่งให้เหมาะสมนะคะ และชั่งก็ให้ถูกวิธีนะคะ จึงจะได้ผลการชั่งที่ถูกต้องนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ นักเรียนเปิดนะคะ หนังสือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้านี้เขาบอกว่านะคะ สิ่งต่อไปนี้ใช้เครื่องชั่งชนิดใดจึงเหมาะสมนักเรียนไม่ต้องวาดภาพนะคะ ให้เรียนตอบเลยนะคะ นักเรียนก็ดูอย่างข้อหนึ่งลำไย นักเรียนคิดว่าลำไยเนี่ยเป็นผลไม้นะคะ จะใช้เครื่องชั่งอะไรถึงมาชั่งถึงจะเหมาะสมนะคะคำตอบก็ของข้อนี้ก็คือใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะสำหรับข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ไม่ว่าจะเป็นปลาทับทิมปูข้าวสาร ผักกาดหอม หอยแครงอ่ะ แตงกวาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณครูให้นักเรียนทำข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสี่ ข้อเก้า ข้อสิบ ทำแค่ห้าข้อนะคะ นักเรียนดูแล้วก็ ตอบคำตอบมาว่าจะใช้เครื่องชั่งอันไหนที่เหมาะสมนะคะ นักเรียนลองทำนะคะ ทำให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ